สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้นะครับรถ Benz R หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานทุกวันสตาร์ทรถกดรีโมททุกวันนะครับรีโมทยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เสียงล็อกคอไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทเงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ดึงกุญแจออกก็เงียบสนิทนะครับ เสียบไมค์ก็เงียบ บิดกุญแจ on ไม่มีอะไรขึ้น สตาร์ทก็ไฟหน้าปัดไม่มีอะไรโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้อะไหล่ที่เสียนะครับ ก็คือตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ถอดล็อกคอไฟฟ้าออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่เสียนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มารื้อถอดถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ คันนี้รื้อไม่รื้อค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดเรียบร้อยนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ ปิดประตูกุญแจรีโมททุกดอกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ สตาร์ทครับ เสียบกุญแจ มีเสียงล็อกคอดังนะครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ มีอาการเหมือนในคลิป รีโมทกดได้นะครับ บิดกุญแจไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ แก้ไขได้ แก้ไขได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทั่วไทยนะครับ